ยักษ์ใหญ่แห่งป่าผู้พักผ่อนอย่างเงียบเชียบ หากมีผู้ใดเข้าไปรบกวนการพักผ่อนของมันเข้า ทันใดนั้นความโกรธของมันจะพุ่งพล่าน หากเห็นดังนั้นแล้วก็อาจจะสายเกินไปที่จะร้องขอชีวิต Monster Ecology ในวันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ Garangolm มอนสเตอร์ผู้เกรี้ยวกราดแห่ง Monster Hunter Rise Sunbreak Garangolm นั้นนะครับเป็นมอนสเตอร์สายพันธุ์สัตว์เขี้ยวขนาดใหญ่ที่ทำการอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ป่าอันอุดมสมบูรณ์ซึ่งอุดมไปด้วยสีเขียวและแหล่งน้ำในบรรดามอนสเตอร์สายพันธุ์สัตว์เขี้ยวที่ได้รับการยืนยันในปัจจุบันนั้นเนี่ยได้ทำการบ่งชี้เอาไว้ว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่มีขนาดร่างกายที่ใหญ่โตและมีน้ำหนักมหาศาลเป็นลำดับที่2ถัดจากสัตว์ยักษ์กามูดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งขนาดของมันนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับสายพันธุ์สัตว์เขี้ยว ร่างกายของมันทั้งหมดนั้นถูกปกคลุมไปด้วยตะไคร่น้ำและเปลือกที่มีน้ำหนักที่สูงมากนะครับผม ซึ่งหากจะมองภายนอกแล้วก็จะดูราวกับว่ามันกำลังทำการสวมชุดเกราะสีเหลืองเขียวอยู่เลยทีเดียว ตามร่างกายของมันนั้นจะมีของเหลวสีเหลืองสดซึ่งจะถูกเรียกว่าปุ๋ยร่างกายทำการหลั่งออกมาจากผิวของมันซึ่งปุ๋ยที่ว่านี้จะช่วยในการเจริญเติบโตของพืช และนอกจากนี้นะครับมันยังมีนิสัยที่ชอบระเบิดดินและทราย ซึ่งหลังจากการระเบิดนั้นเนี่ยจะทำให้ดินบริเวณนั้นกลายเป็นลาวาและแข็งตัวลงจากนั้นมันจะนำมาติดอยู่ที่มือของมันและจากความสามารถดังกล่าวนั้นมันจึงถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัตว์ร้ายผู้สวมเกราะแข็งกล้า อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีขนาดร่างกายที่ใหญ่มหึมามากนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีแขนที่แข็งแรงซึ่งมันได้ถูกอธิบายเอาไว้ว่าเป็นอวตารแห่งความแข็งแกร่งและสัตว์ประหลาดผู้แข็งแกร่งเลยทีเดียว นอกจากนี้การเดินไปตามอาณาเขตรอบๆอย่างสงบของมันนั้นก็แฝงไปด้วยพลังในการข่มขู่ที่น่ากลัวอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามโดยธรรมชาติแล้ว Garangolm นั้นเนี่ยจะมีนิสัยที่อ่อนโยนและค่อนข้างที่จะขี้อายอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ออกพื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เป็นอาณาเขตของมัน ดังนั้นแล้วหากจะเทียบกันกับสัตว์เขี้ยวที่เหมือนกันอย่างกามูดโกชาฮาคิหรือราจังแล้วนั้นเนี่ย Garangolm นั้นจะถูกมองว่าเป็นประเภทที่มีอันตรายน้อยกว่ามาก ทางด้านปลายหางของมันนั้นจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นกรงเล็บสั้นๆและมีความแข็งเหมือนกับจอบนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองดูเผินๆแล้วเนี่ยหางของมันนั้นอาจจะดูว่าใช้ในการโจมตีได้นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะใช้หางนี้ของมันทำการปลูกพืชต่างๆเพื่อสร้างผืนป่าและพืชนานาพันธุ์นั่นเองครับ และอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าของเหลวในร่างกายของมันนั้นก็ยังเป็นส่วนประกอบที่ช่วยส่งเสริมในการเจริญเติบโตของพืชด้วยนะครับและด้วยพลังเหล่านี้นี่เองจะช่วยเสริมสร้างธรรมชาติภายในอาณาเขตของมัน และด้วยเหตุนี้ Garangolm นั้นจึงเป็นที่รู้จักกันดีในนามของเงายักษ์ผู้ไร้เดียงสา เนื่องจากมันมีลักษณะที่อยู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับ นอกจากนี้มันยังเป็นที่ชื่นชอบโดยผู้ที่รู้จักนิเวศวิทยาของมันดีอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ หากตัวของมันหรือว่าอาณาเขตของมันเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างกระทันหันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม หรือว่าจากการบุกรุกของศัตรูภายนอก ภัยคุกคามในตัวของมันนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจเลยทีเดียว มันจะทำการร้องคำรามและกระแทกพื้นหลายต่อหลายครั้ง และถ้าหากเห็นมันยืนขึ้นพร้อมกับตีขาหน้าพร้อมกันทั้งสองข้างแล้วก็ นั่นก็คือเป็นสัญญาณว่า Garangolm นั้นพร้อมที่จะเข้าสู่การต่อสู้แล้วนั่นเอง ถึงแม้ว่าการเคลื่อนไหวของมันนั้นค่อนข้างที่จะช้าเมื่อเทียบกับสายพันธุ์เดียวกันตัวอื่นๆนะครับ แต่การโจมตีทั้งหมดโดยการใช้ร่างกายอันใหญ่โตนั้นเนี่ยจะมีพลังที่ร้ายกาจเอามากๆ และนอกจากนี้มันยังมีการโจมตีเป็นวงกว้างโดยใช้ทั้งร่างกายเช่นการวิ่งหรือว่าการกดทับ ดังนั้นแล้วหากอ่านการเคลื่อนไหวผิดไปชั่วขณะก็จะถูกมันบดขยี้ภายในทันทีได้เลยทีเดียว โดยปกติแล้วนะครับ Garangolm นั้นเนี่ยจะใช้การโจมตีที่ทรงพลังเป็นหลัก และถ้าหากมันตัดสินใจแล้วว่าไม่สามารถที่จะขับไล่ศัตรูด้วยกำลังอย่างง่ายๆแล้วก็ มันจะทำการดันแขนสองข้างลงไปที่พื้น และทำการหลั่งปุ๋ยในร่างกายของมันออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ โดยมันจะทำการรวบรวมดินและทรายที่ฝังอยู่ใต้ดิน และทำให้เกิดการระเบิดจนกลายเป็นลาวาร้อน อีกทั้งปุ๋ยในร่างกายนี้ยังสามารถทำให้ตะไคร่น้ำเจริญเติบโตบนเปลือกนอกของมันอย่างรวดเร็วได้อีกด้วย ซึ่งแขนทั้งสองข้างของมันนั้นจึงจะมีลาวาร้อนและตะไคร่น้ำที่กักเก็บน้ำอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลให้การโจมตีของมันในสภาวะนี้จะส่งผลต่อคุณสมบัติตามสารที่ติดอยู่ในแขนแต่ละข้างของมันนั่นเองนะครับ แขนข้างที่มีหินลาวาจะทำการกระจายความร้อนสูงและผงระเบิดได้เพียงแค่ทำการเหวี่ยงมือออกไป เมื่อมันกระทบกับวัตถุใดๆก็ตามก็จะสามารถระเบิดออกได้ด้วยตัวของมันเอง ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งที่ถูกปกคลุมไปด้วยตะไคร่น้ำนั้นเมื่อมองผ่านๆแล้วก็จะดูเหมือนกับยามปกติ แต่เนื่องจากน้ำจำนวนมากจะทำการระเบิดออกพร้อมๆกับการโจมตีของมัน ซึ่งก็จะส่งผลให้พลังในการทำลายล้างเพิ่มขึ้นเช่นกัน จากลักษณะการโจมตีโดยใช้แขนแต่ละข้างที่มีคุณสมบัติต่างกันอย่างเต็มที่นั้น เป็นสิ่งที่สามารถบ่งบอกได้ถึงความเฉลียวฉลาดและความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับธรรมชาติของมันได้เป็นอย่างดี สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็เห็นทีจะเป็นการนำแขนที่มีหินลาวาทำการกระแทกลงกับพื้นอย่างแรง เพื่อที่จะใช้การระเบิดที่เกิดจากแรงกระแทกทำให้มันสามารถกระโดดได้สูงกว่าความสูงของตัวเองถึง2เท่า นอกจากนี้มันจะทำการฟาดแขนที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำอย่างเต็มแรงจากที่สูงด้วยเช่นกัน พลังแห่งการระเบิดที่สามารถส่งร่างยักษ์ของมันให้ลอยขึ้นไปยังบนท้องฟ้า กับน้ำหนักตัวที่มหาศาลที่ทำการร่วงหล่นลงมา และน้ำที่ระเบิดออกราวกับน้ำตกที่มีแรงอันมหาศาลนั้น หากโดนโจมตีเข้าไปตรงๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะรับประกันชีวิตของผู้ที่ถูกโดนโจมตีได้เลยทีเดียว Garangolm ที่มีความโกรธเกินขีดจำกัดต่อการกำจัดศัตรูที่อย่างยากลำบากนั้นมันจะทำการหุ้มส่วนหัวของมันไว้ด้วยหินลาวาและตะไคร่น้ำด้วยนะครับอีกทั้งในช่วงเวลานี้ดวงตาของมันก็จะมีสีแดงสดซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความบ้าคลั่งของมัน มันจะทำการตีแขนทั้งสองข้างเข้าหากันน้ำที่ออกมาจากตะไคร่น้ำจะระเหยภายในทันทีเนื่องจากความร้อนของลาวานะครับและจะมีรูปแบบการโจมตีโดยการใช้ระเบิดของไอน้ำที่มีพลังรุนแรงมากจนยากที่จะจินตนาการได้อีกด้วย วัตถุดิบที่ได้จาก Garangolm นั้นจะมีน้ำหนักมากมีความหนาแน่นและมีความแข็งแรงสูง ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ช่างฝีมือว่ามันเป็นวัตถุดิบสำหรับมืออาชีพเพียงเท่านั้นนะครับ และเมื่อทำการแก้ปัญหาต่างๆได้แล้วชุดเกราะที่เกิดมาจากชิ้นส่วนของมันนั้นเนี่ยก็จะมีความยอดเยี่ยมมากความแข็งแกร่งและน้ำหนักที่ท่วมท้นนั้นจะช่วยก่อให้เกิดพลังในการทำลายล้างที่มหาศาลได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Garangolm นั้นนะครับผมจะมีแรงบันดาลใจในการดีไซน์มาจากกอริลลานะครับและใช้แฟรงเกนสไตน์และโกเลมในการออกแบบนะครับผมจึงได้มอนสเตอร์ขนาดยักษ์ที่เป็นเหมือนกับแฟรงเกนสไตน์และมีรูปร่างภายนอกเหมือนกับโกเลมนั่นเองครับและแน่นอนว่ากอริลลานั้นนะครับผมจะถูกขนานนามว่าเป็นปราชญ์แห่งผืนป่านะครับเพราะเนื่องจากว่าลักษณะนิสัยของกอริลลานั้นจะใจดีต่อสัตว์และก็พืชนั่นเองครับซึ่งก็จะส่งผลให้ Garangolm เป็นมอนสเตอร์ที่มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนั่นเองครับผม และอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่า Garangolm นั้นเป็นมอนสเตอร์สายพันธุ์สัตว์เขี้ยวที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากกามูสนะครับซึ่ง Garangolm นั้นเนี่ยจะมีความยาวโดยส่วนของครึ่งหลังของมันนั้นเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วจะมีความยาวอยู่ที่ราวๆ15 เมตรและส่วนครึ่งแรกนั้นจะอยู่ที่ราวๆ20 เมตรเลยทีเดียวครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมายลองย้อนกลับไปดูกันได้เลยและสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ